มดิ เอาลูกปืนอาคมมา ในกระเป๋าอะลูกปืนอาคม ยิงเลย
ยิงเหรอ
ยิงเลย โอ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยโดนโดนเฮ้ยยิงอีกยิงอีกยิงอีก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกลิ้งมันกลิ้ง
โห มันโดนนะดิมันเจ็บหนักนะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนไว้โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันเจ็บว่ะมันเจ็บมันเจ็บ ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่บนห้างเก่าที่ มีความอาถรรพ์อยู่นะครับ ก็บรรยากาศณตอนนี้เนี่ย เสียงมันลงแมลงอะไรเนี่ยร้องดังไปทั่วป่าเลยนะครับ ผมรู้สึกแปลกๆนะครับเหมือนจะมีอะไร ที่เตือนภัยผมนะครับ เป็นสัญญาณของพวกแมลงพวกนี้ทุกคน ปกติเนี่ยที่เราเข้ามาในป่าแบบนี้จะไม่มีเสียงร้อง ลั่นขนาดนี้ทุกคน แล้วก็ร้องแบบอีกสักพักเนี่ยจะหยุดนะ ตอนนี้แดดแรงมากๆส่วนมากเนี่ย แมลงพวกนี้มันร้องครับ ก็จะเกิด ฝนตกนะจะเกิดอาเพศนะ ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาก็ รู้สึกมันแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะครับ อ๋อผมบอกเลยนะห้างที่นี่มีความอาถรรพ์มากนะครับ ทุกคนเห็นไหม จะมีสายสิญจน์เนี่ยล้อมรอบไป บริเวณห้างครับ เพื่อไม่ให้พวกพวกผีปีศาจนะครับ เข้ามาที่ห้างนะ แต่คือ สายสิญจน์เนี่ยมันขาดไปแล้ว อ๋อพวกผีปีศาจพวกนี้อาจจะ เข้ามาได้วันนี้กลับมาพิสูจน์อีกครั้งครับว่า สิ่งที่ผมเจอเนี่ย นี่มาเรียกให้ผมกลับไปที่บ้านนะครับ คือเสือสมิงจริงหรือว่าตัวปลอมนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนจริงก็ได้นะที่มาตามผมนะครับ อืม แต่ผมกลับไปถามที่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะทุกคน ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นพวก สิ่งลี้ลับพวกนี้นะครับ แปลงกายมานะ ทุกครั้งที่ผมจะเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับ ก็จะมีพวกแมลงหรือไม่ก็มีลมพัดมาแรงนะครับ เพื่อเตือนภัยผมนะว่า ณตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีอะไรบางอย่างครับเข้ามาที่ นี่ตอนนี้มันมีเสียงแล้วทุกคน ตอนนี้มันเกิดเสียงแล้ว นี่ ผมเพิ่งจะเริ่มเปิดคลิปนะครับ ก็เริ่มที่จะมีอะไรเข้ามาที่ห้างนะ เมื่อกี้ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลย แล้วก็พวกแมลงเนี่ยร้องไม่หยุดเลยนะครับ อื้อหือ เสียงดังทางนู้นครับ เพราะอาจจะเป็นเสียง กิ่งกิ่งไม้แห้งเนี่ยมันหักก็ได้นะ เราก็อย่าไปกลัวไปนะครับ อืม ทุกคนทุกคนมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วนะ อุ้ยอย่าเสียงดังนะ ได้ยินป่ะ มากับน้องนะทุกคน มาสองคนครับวันนี้ มาคนเดียวเนี่ยผมกลัวจะเป็นอันตรายนะ มาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย แปลงกายมาเป็นเด็กผมยาวอะทุกคน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  จะเอาบันไดออกว่ะเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
บ้ามาเดี๋ยวนี้
จะเอาบันไดออกครับทุกคน เหมือนเขารู้แล้วว่าเราอยู่ข้างบนเนี้ย
บ้ามาเดี๋ยวนี้
กูจะขึ้นมาว่ะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง ยิง ยิงเลยยิงยิง ยิงเฮ้ยยิงเฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยิงไม่โดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาโดติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็ยิงออกนี่ ทำไมมันยิงไม่โดนวะ
เออว่ะ
เฮ้ยมันมาจะถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาวะเฮ้ยมันขึ้นมา
ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันลงแล้วมันลงแล้ว
มันต้องใช้ลูกปืนอาคมมั้ง
ใช่
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
มันลงแล้วมันลงแล้ว นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยมันมันขึ้นมาไม่ได้นะมันเป็นบางภัยนะ ใจเย็นใจเย็น ยิงเลย
เหรอ
ยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนวะไปไหนแล้ว ยิงดิยิง
นี่ นี่
ยิง ยิง
ยิง โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนนะมันยิงไม่โดนนะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเก่งมากๆเลยอ่ะเฮ้ยมันจะขึ้นมา
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดุว่ะมันดุว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นมันขึ้นมา
มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
โอ้โหมันจู่โจมว่ะ มันจู่โจมจริงว่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าขึ้นมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังโลกนะเว้ยระวังตกนะเว้ย
เฮ้ยขึ้นมา เฮ้ย
ยิงเลย เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
ยิงไม่โดนอะไรนะ
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลงไปลงไป
มันมีอาคมวะมันมีอาคม เฮ้ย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 
เฮ้ยมันดุว่ะมันดุว่ะ
มันดุว่ะดุจริงว่ะ ดุจริงว่ะระวังด้วยนะ
เฮ้ย
มันประชิดตัวแล้วนะเฮ้ย
ลงไปลงไป ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดแล้วนะระวังเว้ยเฮ้ยระวัง ระวังตกด้วยนะ
เออ เฮ้ยไปลงไปลงไป ไอ้ขึ้นมา
มันขึ้นมาไม่ได้ฮะ เพราะว่าในห้างนี้อาจารย์เนี่ยได้เคยทำพิธีไว้แล้ว เนี่ยมันขึ้นมาถึงแค่ตรงนั้นอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยหลอก ขู่มันดิ
โค้งมาแล้วเฮ้ย
ขู่มัน
ลงไป
ไป
ไป
ไป ระวังเฮ้ยระวังเฮ้ย ระวังตก ไปแล้วอ่ะ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
มันจะมาอีกแน่เลยดูแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นทางนี้เว้ย มันขึ้นทางนี้เนี่ย
ขึ้นต้นไม้มันขึ้นต้นไม้เนี่ย
ยิงเลย ยิง เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนวะ ฮะ มันมีอาคมนะ
เออมันมีผมว่ายิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้านะ
ยิงอะไรยิงเนี่ยมันยิงไม่ออกไง ยิงไม่เข้า
เฮ้ยลงไป เฮ้ยลงไป ลงไป ลงไป เฮ้ยถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา
ระวังนะ
มันขึ้นขึ้นมาจะถึงแล้วเนี่ย ระวังนะระวังเฮ้ยระวังระวัง ระวังตก เออ ใจเย็นใจเย็นเย็น เย็น เฮ้ย มา มาขึ้นมา มา เข้ามา เข้ามา เอาเรื่องอะ มันไม่กล้าขึ้นมาวะ มีเนี่ยมีลงอาคมนะ
อ่า
เออ ให้อาจารย์ลงอาคมให้แล้ว ขึ้นไปที่ห้างเนี่ยเคยลงอาคมไว้แล้วมีเล่มนี้ มันกลัวว่ะเฮ้ย
อยู่ตรงนั้น มันน่าจะเจ็บไปไล่แพ้แหละ เฮ้ยมันจะขึ้นมาอีกเว้ยมันจะเอาไม้มาแล้วมันจะเอาไม้มา
มันขึ้นมาทางนี้
มันเอาไม้มา
ไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าอย่า ตั้งสติไว้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันเกินเว้ยมันเกิน
โอ้ย โดนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ็บไหมวะ
เจ็บดิ
เจ็บปะ
จะไปเรือเหรอเข้ามาตรงๆเลยอะ ไม่น่ากลัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะพังห้างเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจะพังห้างเว้ย น่ากลัวว่ะ อืมอืม เฮ้ยระวังนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยระวังห่วง
ระวังระวังนะ
เอาไม้มาเฮ้ย
ระวังระวัง มันขึ้นมาถึงเออยิงเลยยิงเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนละเฮ้ยระวัง โจรของใส่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนาวไหมขึ้นไม่ได้ปะ
ไม่รู้ ยิงเลยยิงยิงต่อเนื่องเลยยิงต่อเนื่อง เฮ้ยทำไมมันยิงไม่โดนนะ
เฮ้ย
อุ้ยมันมีอาคมจริงเนี่ยตัวเนี้ย มันดุร้ายมากๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยืนอยู่ไหมอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยระวัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันจะถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเจ็บไป
โอ้ย เฮ้ยมันไม่ปล่อยเราแน่เลย มันไม่ปล่อยเนี่ย
มันต้องยิง
ฮะ เฮ้ยมันไม่ปล่อยเนี่ย เฮ้ยมันเอาจริงเว้ย
ยิงก็ไม่เจ็บ
ยิงก็ไม่เจ็บไม่โดนนะ โอ้โหนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต พ่อแก้วแม่แก้วช่วยช่วยลูกช้างด้วย เฮ้ย เฮ้ย
มันถอยแล้วมันถอยแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองลูกช้างด้วย เฮ้ย
ที่ป่าช้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาดิเอามาดิ
โอ้ย
นี่นะมันนี่มันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ยมันไม่ยอมแน่แหละ
มันเจ็บ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นเฮ้ย ไปเอาดินเจ็บอาชามาดินเจ็บอาชาในกระเป๋าเอามามาลืมไปมีดินเจ็บอาชานี่ว่ะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยใจเย็นใจเย็นรอมันเข้ามาก่อน ต้องโดนดินเจ็บอาช้าแบบนี้ต้องโดนดินเจ็บอาช้า เฮ้ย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  มันโยนของขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอจังหวะก่อนทุกคน รอจังหวะก่อนเอา ต้องดินดินเจ็บอาช้าโอ้ย โยนเลยโยนใส่เลย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันไม่โดนจังๆอ่ะ มันไม่โดนจังๆเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกเอาไหมอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอรอรอ รอมันเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ปล่อยเราเนี่ย มันต้องมาอีก
ใช่
มันต้องมาอีกมันไม่ปล่อยเราหรอก เอามาเอามาเอาดินมา เฮ้ยมันมาใกล้ๆแล้วเนี่ยมาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันรู้ตัวนะ เขารู้ตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อนรอจังหวะ
ใช่มันรู้ดวงมันรู้ดู
มันกำดินอะไรวะในมือวะ โอ้ยเฮ้ย
มัน
มันท่องคาถาแล้วโยนใส่เลยหนึ่งสองสามไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นไรวะ ฮะ
มันมันมีกระทาอาคมวะ
มันมีคาถาอาคมดิ เอาลูกปืนอาคมมา ในกระเป๋าอะลูกปืนอาคม ยิงเลย
จริงเหรอ
ยิงเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยโดนโดนเฮ้ยยิงอีกยิงอีกยิงอีก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกลิ้งมันกลิ้ง
โห มันโดนนะดิมันเจ็บหนักนะ เฮ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
แล้วมันอยู่ข้างล่างนู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว มันจะไม้เปล่าวะ
มันมันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บอะมันไม่ปล่อยเราแน่
ใช่
คือเราเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆนะ
ใช่
ต้องใช้อาจารย์เนี่ยมันปราบเลยนะ
ใช่ เพราะเราจานมาปราบมันเนี่ย ยิงก็ยิงไม่เข้า น่าเยอะ เจ็บ เจ็บหรือไม่เจ็บไม่รู้ละ ยิงเลย
มันมาอีกแล้วอะ
เฮ้ยมันไม่เข้มอ่ะ
ไปเอาน้ำมนต์มาน้ำมนต์ในกระเป๋าเอามา น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์ ในกระเป๋ามา มันมีอย่างทุกคน ครบครบชุดเลยรอบเนี้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยโดนไว้โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันเจ็บว่ะมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยไปไปรีบลงรีบลงรีบลงห้างเร็วไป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 เอากระเป๋าให้รีบลงรีบลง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 เลย เดี๋ยวมันกลับมาอีกไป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 เอาไม่อยู่ ไปไปรีบเลยรีบเลยรีบลงเลย
เออมันจะขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไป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 หนีไหมหนีไหม เฮ้ยไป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  โอ้ยมันมามันมาไปไปไป